สวัสดีครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้ผม ถอนเหรียญไปแล้วนะครับ นะ ก็ตอนนี้นะครับผมจะถอนครั้งละ 2M นะครับ เนื่องจากว่า limit ในการถอนเหรียญนะครับ ถ้าการ ถอนเหรียญจากเหรียญเซเลบนะครับใช้คำว่า swap ดีกว่าเนาะ นะครับ ถ้า swap จากเหรียญเซเลบนะครับไปเป็น Pre-Fandom เนี่ยนะครับ มันจะได้ ครั้งละ 1 ล้านใช่ไหมครับ 1 ล้านเซเลบ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะ swap นะครับ เรา swap ได้เลยนะครับ แต่ว่า ในการถอนเนี่ยนะครับมันถอนได้ครั้งละสูงสุดก็คือ ครั้งละ 1 ล้านเหรียญเซเลบนะครับ แล้ววันหนึ่งถอนได้สูงสุดแค่ 2 ล้านเหรียญเซเลบโดยสรุปแล้วกันนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับผมถอนครั้งละ 2 ล้านเหรียญเซเลบนะครับ
หากเพื่อนๆต้องการเติมเกมในราคาประหยัดกว่าการเติมเองนะครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกม Elasticshop เปิดให้บริการมากกว่า 4 ปี จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ให้บริการหลากหลายเกม เช่นเกม CarrieVerse Street Fighter duel LOL Genshin Impact Seven Knight และเกมอื่นอีกมากมาย เพื่อนๆสามารถเยี่ยมชมเพจและติดต่อเพื่อเติมเงินเกมทาง Line @elasticshop ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆใช้บริการเติมเงินแล้ว ฝากเพื่อนๆให้เครดิตช่อง NegikungGamer ด้วยนะครับ
โอเคนะ คราวนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของ รายได้ด้วยนะครับ ราคาเหรียญแหละ นะครับ เพราะว่าราคาเหรียญเนี่ยมันก็ส่งผลกับรายได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพูดไปผมทำกิจกรรมไปด้วยนะ ครับ จริงๆผมได้รถ ตัวนี้มานะครับรถแต่งงานดิลลี่เนี่ยนะครับ ถ้าใช้จะเป็นอย่างนี้ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เท่ไหม แต่ว่า ผมชอบจริงๆอ่ะชอบมอไซค์มากกว่า ชอบมอไซค์มากกว่า วันนี้นะครับราคาเหรียญลงไปพอสมควรเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยนะครับว่าได้เท่าไหร่ พอดีผมถอนไปแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ได้อยากจะมา ถอนให้ดู เพราะว่าการถอนให้ดูเนี่ยมันใช้เวลานานมาก นะครับ กว่าจะ swap เหรียญเสร็จ กว่าจะโอนเหรียญเข้าไป ใน gate.io อีกนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดนาน ตรงนี้เป็นบั๊กนะครับ ที่มันขึ้นรูปแบบนี้มาเป็นบั๊ก นะครับ มีเพื่อนๆถามเกี่ยวกับเรื่องของโต๊ะทำอาหารอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ผมไปที่บ้านเลยแล้วกัน เดี๋ยว ว่าไปเมืองเกิดก่อนถ้าไปไม่ได้เดี๋ยวก็โอเคไปไม่ได้เป็นบั๊กอยู่นะครับ ถ้าไปไม่ได้ผมต้องใช้วิธีนี้ ไป จัดปาร์ตี้ครับ ไปครับ โอเค มาโผล่บ้านของเรานะครับ ถ้าผมยุติเดี๋ยวนะผมยุติมันจะกลับไปที่เดิมไหม แป๊บนึงนะครับ โอเค อ่ะคราวนี้ วิธีการนะครับในการซื้อ โต๊ะนะครับมีเพื่อนๆถามอยู่นะครับว่าซื้อโต๊ะอาหารซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อยังไงนะครับ ไม่ยากครับนี่ครับไอคอนฝั่งซ้ายมือนะครับ มันจะมีคำว่าตกแต่งบ้านใช่ไหมเราคลิกไป พอคลิกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีคำว่าร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมานะครับเราคลิกไปเลยแล้วเราก็มาเลือกสินค้าในนี้เอา นะครับเสร็จแล้วเรากดซื้อได้เลย นะ สมมุติเราจะเอาโต๊ะทำอาหารแล้วก็มาเลือกแถวๆนี้ นี่ เป็นพวกตู้ พวกเก้าอี้นะครับพวก ของใช้ในห้องน้ำนะครับอันนี้เป็นโต๊ะ นะครับก็มาเลือกดูเลือกซื้อตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะ ตรงนี้นะครับมีทั้งใช้เหรียญเซเลบนะครับแล้วก็ใช้แบงค์สีเขียวตรงนี้ นะครับลองมาเลือกดูนะตรงนี้นะครับ โอเคนะน่าจะประมาณนี้ นะครับอันนี้เป็นเครื่องครัวละ นะครับโอเคนะ เดี๋ยวผม ทำภารกิจก่อนก็คือไปนอนก่อน แล้วก็นั่งด้วยอ่ะเดี๋ยวนั่งก่อนละกัน อ๋อโอเคขอโทษผมลืมออกจากโหมดตกแต่งบ้าน โอเค นะครับ เดี๋ยวผมไป ตัวเมืองก่อน นะครับเพื่อจะไป โรงเรียนนะครับไปทำภารกิจอีกอันหนึ่ง แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพูดถึง ราคาเหรียญ CVTX ด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อน คิดว่าคลิปไม่น่านานนะครับ เนาะ เผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยนะครับมาเริ่มต้นใหม่หรือว่า ต้องการที่จะคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยนะครับลองมา ศึกษาจากคลิปนี้ได้นะครับ พอดีตอนช่วงผม swap เนี่ยผมถ่ายรูปไว้อยู่นะครับว่า swap ได้เท่าไหร่บ้าง นะครับ เนาะ เห็นมีถามกันเยอะแต่ว่าราคาเหรียญพวกนี้เรทพวกนี้เนี่ยนะครับ มันจะต้อง อัปเดตเรื่อยๆนะเพราะช่วงนี้เป็นราคาเหรียญลงเยอะมากนะครับ โอเค เหลืออีก ไม่กี่อันผมเหลืออวดปลานะครับ อวดอันไหนก็ได้อวดไปเลย เหลืออีก อันเดียวก็ครบละนะครับไปที่เมืองเกิดนะครับแค่นั้นเอง ปึ๊บไปเลย โอเคเรียบร้อยครับ แล้วผมรับเงินอีก200จบ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ผมเล่าอย่างเดียวนะไม่ได้โชว์ภาพนะครับ ก็วันนี้ผมถอนทั้งหมด2 ล้านนะครับผมถอน2 ID นะครับ ก็คือได้4 ล้านเซเลบใช่ไหมครับ4 ล้านเซเลบเนี่ยผมเอากลมๆนะครับผมแลกได้ เขาใช้สัญลักษณ์ว่า FDX อะนะครับเหรียญนี้โทเค็นนี้นะครับผมได้ 480,000 FDX นะครับ ลองไปคำนวณดูนะและเสร็จแล้วผมมา swap มาเป็นเหรียญ CVTX อีกนะครับได้ทั้งหมด 229.57 CVTX นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า โดยสรุปแล้วกัน นะครับ ถ้าเหรียญเซเลบ4 ล้านเหรียญ นะครับผมจะได้ โทษทีถ้าเหรียญเซเลบ4 ล้านเหรียญผมจะได้เหรียญ CVTX 229.57 เหรียญ นะครับแต่ผมจะไม่บอกนะครับว่า คำนวณเป็นเงินบาทแล้วได้เท่าไหร่เพื่อนๆลองไปคำนวณดูซึ่ง ราคาเหรียญ CVTX เนี่ยนะครับสามารถเช็คได้หลายที่นะแต่หลักๆผมให้เช็คที่ ที่ CoinGecko ได้นะครับ แอปนี้ไปโหลดเอาได้ นะครับ ราคาเหรียญณปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 3 บาทกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้เลย ว่าเท่าไหร่ โอเคณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ อยู่ประมาณ3บาท68 สตางค์ นะครับ เพราะฉะนั้นไปคูณเอาเองนะครับ ผมไม่บอกเป็นเงินบาทนะครับ โอเคนะนั้นไปคูณเอาเองนะครับ ก็นี่คือ ราคาเหรียญประมาณนี้ ส่วนในแต่ละวันได้เท่าไหร่นะครับ มันไม่เท่ากัน แต่ละวันเนี่ยมัน สวิงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆใช้ เบ็ดอันนี้นะครับ เบ็ด สีส้มตัวนี้นะครับ รวมกับ เหยื่อ อันนี้เหยื่อสีส้มเหมือนกัน ในการตกปลา นะครับ จะอยู่ประมาณ 500,000 เซเลบครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะสวิงเล็กน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยประมาณสัก 3-4 วัน น่าจะถอน ได้ ประมาณ 2 ล้าน โอเคนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูส่วน เรื่องของราคา พวกนี้นะครับที่เราจะต้องซื้อก่อนนะครับ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นราคาเบ็ดหรือว่าราคาเหยื่อตรงนี้ นะครับ ว่าใช้ เท่าไหร่นะครับ ลองไปคำนวณดูแล้วกันเนาะ นะครับ ว่า บางคนจะชอบคำนวณระยะเวลาคืนทุนหรืออะไรก็ลองไปคำนวณดูได้นะครับ นี่ผมไกด์คร่าวๆแบบนี้แต่ว่าผมพูด ตรงๆไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปคำนวณเอาแล้วกันเนาะในกระดาษ นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ชักชวนเพื่อจะมาลงทุนนะครับ ลองมาดูว่า เฮ้ยเราเล่นแล้วเราอยากเล่นเกมแล้วมัน earn ได้ด้วยไหมหรือว่าอยากเล่นเกมจริงมันเล่นฟรีได้นะครับ เราเสพบรรยากาศเสพอะไรไปก่อนไหม นะครับ ส่วนการ earn ก็ให้เป็นเรื่องรอง และถ้าเกิดใครสนใจที่จะ earn จริงๆเนี่ยลองคำนวณดูว่ามันโอเคไหมนะครับ และที่สำคัญก็คือ ผมมีร้านแนะนำนะครับ ก็คือร้าน Elasticshop นะครับ เป็นร้านที่รับเติมเกม นะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์ของช่องนี้ด้วย นะ ตรงนี้มันจะได้ราคาที่ถูกกว่าเราไปเติมเอง นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเติมผ่านร้านดีที่สุดนะครับ โอเค ก็ฝากร้านไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็รายได้น่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ เกม CarrieVerse นะครับ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ